น้องเพลงแฟมิลี่ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องเพลงแฟมิลี่นะคะ วันนี้วันที่31ธันวาคม วันนี้น้องเพลงมาทำบุญที่ วัดลาดบัวขาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ตอนนี้น้องเพลงกำลังจะไปทำบุญนะคะ เพื่อนๆตามมาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องเพลงกลับจากทำบุญแล้วนะคะ ตอนนี้น้องเพลง กำลังเสียบบาร์บีคิวเพื่อเอาไว้ กินตอน ปาร์ตี้เย็นนี้นะคะ
หลอกเด็กอ่ะ
หนูยิ้มไปแล้
ไหนยิ้มใหม่สิไหนยิ้มใหม่สิ
ว
ยิ้มปลอมป่ะน่ะ
ยิ้มจริงค่ะ
อ่ะค่ะ เย้
ไปเอาเงินเก็บใส่กระเป๋าดีกว่า